ตัวนี้นะครับมันจะรับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับ พอรับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เสร็จปุ๊บมันก็จะปรับค่าให้เหลือประมาณ 12 โวลต์ DC นะครับ แล้วก็จ่ายมาที่แผงประมวลผลนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่มันใช้เช็คความชื้นของดินนะครับ พอความชื้นของดินลดลงนะครับ ตัวนี้ก็จะสั่งงานนะครับ สั่งงานนะครับ พอสั่งงานเสร็จปุ๊บ ชุดวงจรชุดนี้นะครับ ถ้าดินมันแห้งนะครับ มันก็จะสั่งงานโดยการจ่ายไฟไปที่แผงตัวนี้นะครับ แผงตัวนี้เป็นแผงรีเลย์นะครับ ก็คือสั่งมาก็คือ ไฟมันก็จะมาขั้วลบแล้วก็ขั้วบวกมาจ่ายไฟให้ตัวนี้นะครับ พอไฟตรงจุดนี้ผ่านมานะครับขั้วบวกผ่านมาเสร็จปุ๊บมันก็จะครบวงจร พอครบวงจรเสร็จปุ๊บมันก็จะสั่งให้รีเลย์ชุดนี้ทำงานนะครับ ชุดรีเลย์ชุดนี้ก็จะต่อขั้วตัวนี้นะครับ พอมันได้รับ พอมีไฟจ่ายมาตรงจุดนี้นะครับขั้วบวกและขั้วลบมันก็จะครบวงจร ชุดบอร์ดนี้ก็จะสั่งงานให้เส้นนี้กับเส้นนี้เชื่อมต่อกันนะครับ ก็แสดงว่าจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ วิ่งเข้ามาตรงจุดนี้แล้วก็มาจ่ายนี้นะครับ ส่วนขั้วลบเนี่ยเราต่อมาโดยตรงนะครับ จากชุดนี้เลยนะครับ ชุด balance ไฟนะครับ เข้ามาโดยตรงนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มาเข้าที่วาล์วนะครับ แสดงว่าไฟที่มาจ่ายให้วาล์วน้ำตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นเสมือนว่าไฟมันมาจากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ หมายความว่าเราจะเอาชุดรีเลย์ชุดนี้มารับกระแสนะครับ มารับกระแสเผื่อว่ากระแสมันสูงนะครับ มันก็จะมาอยู่ในวงจรนี้แทนนะครับ ส่วนวงจรนี้ไม่ต้องใช้กระแสสูงนะครับ เราก็เลยไม่ให้ไฟผ่านจุดนี้เยอะนะครับ ตรงแผงวงจรนี้ก็จะเป็นแค่วงจรสำหรับใช้ในการสั่งงานนะครับ พอสั่งงานเสร็จปุ๊บนะครับ ไฟส่วนใหญ่นะครับ ที่มีกระแสสูงก็จะไหลผ่านรีเลย์ชุดนี้นะครับ เพื่อมาป้อนให้กับวาล์วน้ำตรงจุดนี้นะครับ วาล์วน้ำก็จะทำงานนะครับสำหรับวงจร ชุดรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ ก็จะต่อในลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆว่าให้ดูชิ้นงานจริงว่าชิ้นงานจริงที่เรามีนั้น เวลาเรามาต่อกันแล้วจะเชื่อมต่อลักษณะอย่างไรนะครับ เดี๋ยวใน EP ถัดไปนะครับ จะทำการประกอบเข้ากับตู้ EP นี้ก็ได้แสดงให้ดูอุปกรณ์ที่เป็นตัวจริงนะครับ ว่าอุปกรณ์จริงๆ มีหน้าตาเป็นยังไง เอาบาลินอย่าเพิ่งจับไปไหนดิ ไปก็จะประกอบลงตู้นะครับสำหรับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ